สวัสดีครับ ต้องขออภัยด้วยนะ <coughs> ขึ้นคอนเทนต์อาจจะแบบเบาๆนะขึ้นหัวข้อ เบาๆ ตามสไตล์ช่องลำน้ำนะครับ ตามสไตล์ของผมเองนะ ขึ้นหัวข้อเบาๆ แบบนั้นแหละนะครับ ลุงแหม่มสวัสดีครับแอดบัญชัยสวัสดีครับ สวัสดีครับ <coughs> โอเค ขึ้นหัวข้อ <laughs> ไม่เกี่ยวกับคอนเทนต์ข้างใน <laughs> ขึ้นหัวข้อเบาๆนะ <coughs> ตามสไตล์ลำน้ำนะครับ <coughs> ไม่มีอะไรมากนะ อาจจะดูแล้วเอ๊ะหัวข้อที่ขึ้นมามันยังไงอะไร ใช่ไหม <coughs> แต่ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่จะพูด ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาที่จะพูดนะ บางครั้งนะครับ เสียงเป็นไงบ้างครับ เม้นเลยนะครับเสียงเป็นไงบ้าง วันนี้ก็ ลางาน ไปทำธุระ นะก็ไปทำธุระมาแล้วแหละนะ ก็ยังไม่เสร็จสิ้นดีหรอกแล้วก็จะขึ้นไลฟ์สัก ชั่วโมงกว่าๆแล้วก็จะ หลังจากลงไลฟ์ก็จะไปทำธุระต่อนะครับ เมื่อวานก็ไปโรงพยาบาลมา <laughs> ไปกายภาพบำบัดมาก็งอมพระรามเลยก็เลย ไม่มีกระจิตใจที่จะไปทำธุระนะครับ <coughs> ก็เลยกินยาแล้วก็นอนอะไรประมาณนี้แหละครับพี่สุพลสวัสดีครับ สวัสดีครับ <coughs> <coughs> วันนี้ก็ จะพูด มันก็ ไม่เคยหยุดมันก็ยังมาเล่นอยู่เนาะ คุณทัศใช่ไหมครับทัศอะไรเนี่ยนะ <coughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ แวะเข้ามานะ แวะเข้ามาบ่อยๆนะครับ <coughs> ลำน้ำจะได้ทักถูกนะ <coughs> คุณ ดุษณีสวัสดีครับ ทีซุยีโอ้ทีซุยีนะทีซุยี โอเคครับ จะเขียนไว้เลย <laughs> ทีซุยี ขอบคุณมากครับ <coughs> ทีซุยี มันชื่อ เหมือนกับไปอยู่ไต้หวันเลยนะ คุณลาวคำสวัสดีครับ วันนี้ก็ อ๋อ ก็ไปข้างนอกมานะ ก็ ทานอะไรมาแล้วแหละนะครับ ไปทานก๋วยเตี๋ยวมา เจ้านี้ก็โอเค กินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำตกมานะครับ เนื้อเปื่อย โอเค จัดพิเศษเลย ก็ <coughs> ยังไม่ได้กินข้าวนะยัง ไม่ได้ทานข้าว ก็ไปทานก๋วยเตี๋ยวมานะครับ วันนี้ก็ ไปดูมาหลายช่องนะ เมื่อกี้ก็เข้าไปในช่องปู่มุนีมานะ ก็โอเคนะครับ ก็ไปดูช่องปู่มุนีนานนะนานเหมือนกันนะแล้วก็ หลังจาก ออกจากช่องปู่มุนีมาก็ขึ้นไลฟ์นี่แหละนะครับ เราก็เห็น หลายๆอย่างที่ ได้ฟังได้รู้หลายๆอย่างที่ปู่มุนีเขา ไม่ถอยไม่สู้สู้ไม่ถอยนะสู้ไม่ถอยนะไม่มีทางยอมแพ้ ก็ตามปกติวิสัยนะครับปกติ ของคนที่ไม่ยอม คือปู่มุนีเนี่ย ถ้า ก็ต้องดูนะ ครับ ก็คือปู่มุนีเนี่ยก็คือเป็น เคยอยู่สลัมคลองเตยมาก่อน นะ ถ้าคนประเภทถ้าคนที่อยู่ในสลัมคลองเตยเนี่ยนะ ส่วนมากเนี่ย จะรักพวกพ้อง นะครับจะรักพวกพ้องแล้วก็ ถ้า เขาฟันธงว่าเพื่อนกูไม่ผิดแล้วเนี่ยจบเลยนะครับจบเลยนะสู้ขาดใจเลยนะครับสู้ขาดใจ นี่คือเรื่องจริงนะ เนี่ยไว้ใจได้เลยนะครับไว้ใจได้เลยไม่มีแทงข้างหลังเพื่อนนะ เพราะว่า ตรงสลัมคลองเตยเนี่ย เป็นแหล่งอาชญากรรม อันดับต้นๆนะอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับ เป็นแหล่งซ่องสุม อันดับต้นๆแล้วก็ เป็นแหล่งที่เป็นแหล่งทองคำบอกง่ายๆเลยนะครับเป็นแหล่งทองคำเลยนะเพราะว่ามันเป็นท่าเรือนะ เป็นท่าเรือใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ เป็นแหล่งเงินแหล่งทองนะแหล่งค้าแหล่งขาย ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยนะครับ นะ <coughs> แล้วก็เป็นแหล่งที่ใช้แรงงาน คนที่ใช้แรงงานหนักเนี่ย แล้วก็หาเงินได้เยอะที่สุดเนี่ยก็คือ ที่สลัมคลองเตยนั่นแหละครับ หาเงินต่อวันได้เยอะที่สุดนะ แล้วก็ชอบใช้แรงงาน อย่างอื่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับอย่างอื่นเนี่ย สุดๆนะ คือ คนที่อยู่ เขตนั้นเนี่ย ต้องมีหนึ่งต้องมีความซื่อสัตย์มีความจริงใจ ต่อ พรรคพวกนะครับ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้นะไม่งั้นอยู่ไม่ได้นะ วันนี้ไปฟังปู่มุนีมาก็โอเคนะครับ <coughs> ไม่เหมือน บริเวณอื่นถิ่นอื่นนะครับเพราะว่าลำน้ำเคยไปสัมผัสตรงนั้นมาอยู่แล้วนะ ก็เกือบปีนะครับเกือบปี จะฟาด วันนี้ก็จะฟาด ไอ้มงลงเหวหน่อย ก็ไปดูมันมาเหมือนกัน วันนี้นะ ไอ้มงลงเหวเนี่ย มันก็ติดตามลุงมาติดตามคดีนี้มาตั้งแต่ต้นนะก่อนใครเขาเลยวิเคราะห์มาตั้งแต่ต้นแต่มันไม่เคยลงพื้นที่ มันก็อ้างอิงมาตลอด แต่สิ่งที่มันไม่มีนี่ก็คือ มันไม่ได้รับข้อมูลจริงๆ จากคนในพื้นที่ เหมือนปู่มุนี นะ เหมือนคนอื่นเขาเหมือนคุณนที นะ มันก็นั่งมโน อยู่ที่บ้านของมัน นั่งอยู่ข้างบ่อปลาคาร์ฟนั่นแหละนะครับ <laughs> แบบนั้นมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะ ตั้งแต่ที่มันอวยลุง ตั้งแต่ ถึงตอนนี้ถึงตอนที่มันหันกลับ มาแทงข้างหลังลุง นะ มันก็ไม่เคยลงไปในพื้นที่เลยนะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ อะไรปิวๆอยู่ หมายจับหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ลำน้ำไม่ค่อยอยู่บ้านนะครับ ก็มีหนังสือมา ก็ไม่มีอะไรเป็นของเทศบาลเขานะเป็นของอบต.เขา ก็ส่งเรื่องมาที่จะ เรื่องโควิดนี่แหละ ก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับ กำลังเป็นเขตควบคุมอยู่ กำลังระบาดหนัก <laughs> นะแต่เขาก็ไม่มีอะไรถ้ามีไข้มีอะไรก็ เขาถ้าไม่มีเงินซื้อยาหรืออะไรเนี่ยนะไม่มีที่ตรวจอะไรไปหาเขาเขาก็ส่งหนังสือมาให้ ก็ไม่มีอะไรเป็นห่วงกันนะ <laughs> เป็นห่วงกันเป็นห่วง ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของเขานะครับอบต.นะ อบต.มหาสวัสดิ์ วันนี้มันก็พูด เรื่องลุงอะนะ เราก็คิดว่ามันจะ เพลาๆลงที่ไหนได้มันก็ยังเหมือนเดิม ก็ไม่มีอะไร ไอ้มงลงเหวไอ้แก จริงเนี่ยนะ มึงจะพูดอะไรเนี่ยมึงเอาคลิปมาโชว์ด้วยนะเอาคลิปมาโชว์ด้วย ข้อพิรุธของลุงต่างๆเนี่ย มึงเอาคลิปมาโชว์ด้วย นะ มึงเอามาโชว์เลย นะเหมือนที่ แม่ทัพกูทำนะ ทั้งมาดามเต้ ทั้งปู่มุนี แบบเนี้ยทั้งคุณหนุ่ยอย่างเงี้ยนะ เอาคลิปมาโชว์เลย นะข้อพิรุธต่างๆเนี่ยเอาคลิปมาโชว์เลย มึงทำเป็นไหม มึงนั่งแพร่มแบบเนี้ยนะ ไม่มีอะไรมาโชว์เนี่ย มึงแจกหญ้าให้ FC มึงทุกวันเลยนะ มึงเอามาโชว์เลย นะแล้วก็อธิบายด้วยว่าเป็นแบบไหนกล้าหรือเปล่ามึง กล้ามึงทำเลยนะ มึงอย่ามานั่งพูดแล้วก็หัวเราะเยาะแบบนี้นะ กูมองว่ามึงน่ะเป็นตัวตลก นะ เป็นตัวตลกและขี้ฉาด้วยนะ แค่หาอยากหากินแค่ต้องการยอดวิวนะไม่ต้องการความจริงอะไรเลย อย่างมึงนะไอ้นี่มึงนะไอ้นี่ตัวจริง นะ ไอ้นี่ตัวจริงมึงน่ะ <coughs> มึงไปหามา เรื่องข้อพิรุธต่างๆของลุงเนี่ยมึงเอาคลิปมาลงเลยมึงเอาคลิปมาเปิดให้ FC มึงยืนยันเลยว่านี่คือข้อพิรุธของลุงมึงเอามาลงเลยนะ มึงกล้าไหม เหมือนกับไอ้พวกเป็ดสัมภเวสีในช่องต่างๆเนี่ยนะ ไอ้พวก เป็นสมุนของคนบ้านเพชรเนี่ยคนเมืองเพชรเนี่ยนะ ที่มันเอามาลง เอามายันเอาอะไรเนี่ยนะ เหมือนเปรตสัมภเวสีต่างประเทศ ที่มันเอาทั้งเสียงเอาอะไรเอาคลิปอะไรมาเปิดเนี่ยมึงกล้าไหม ไอ้เน ไอ้แก ไอ้เนมง มึงเอามาเปิดให้ FC มึงดู นะคนที่ไปส่องมึงเนี่ยคนที่ไปเชียร์มึงเย้ยวๆอยู่เนี่ยนะ รวมทั้งไอ้หนูผีด้วย นะไอ้หนูผีด้วยมึงเอามาลง ไม่ใช่มึงมานั่งพูดนั่งแพม มโนกูมองว่ามึงอ่ะมโนพวกมึงมโนทั้งสองตัวเลยนะ สามตัวรวมสามตัวสี่ตัวเลยนะ กูเอ่ยชื่อไปเลยอีหน้ากากขาวด้วยนะ พวกมึงเอาคลิปมาลงเลย แบบไหนเป็นยังไง มึงเอาคลิปมาลงเลยนะ แบบที่มาดามทำนะ มึงเอามาลงเลย พวกมึงนะ เอามาลงเลยทุกอย่างเลยมึงเอามาลงเลย มึงมายันกับพวกกูเลย นะ มึงมายันกับทีมงานของมาดามเลยทีมงานของปู่มุนีเลย เอามาลงเลย พวกมึงจะได้รู้ ว่าอะไรของจริง FC มึงจะได้รู้ ไม่มีตอแหลนะ อย่างปู่มุนีอย่างเงี้ย มีสายโทรเข้ามาขู่ด้วย ตอนไลฟ์สดเลย เอาแบบนี้เลยนะ พวกกูมีไหมที่โทรเข้าไปหา ขู่ตอนไลฟ์สด มีไหม นะ มีก็ออกมาลง คลิปต่างๆที่เป็นข้อพิรุธต่างๆเนี่ยใครดิ้นใครแถใครดิ้นเอามาลงเลย โอ้ยคนพวกนี้เนี่ย นะ เขาไปฟังมัน ฟังหาอะไร นั่งมโนไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ทำช่อง YouTube ขึ้นมาเลยนะ ตั้งแต่มาเกาะคดีลุงเลยไอ้สัตว์นี่นะ ไอ้มงลงเหวเนี่ยอยู่ใกล้ ถีบหน้าให้ไอ้สัตว์นี่ ก็ไปเตะ ช้อนยอดแกงเลย <laughs> มึงไอ้สัตว์นะ มึงแน่จริง มึงเอาคลิปต่างๆมาลงเลย ที่พวก ที่ ว่าลุงกูผิดเนี่ยนะไม่ต้องเอาของคนอื่นนะ ไม่ต้องเอาคลิปของมาดามหรือใครเอาไปลงนะที่เขาพูดผิดพูดถูก นะช่อง YouTube เหมือนกันเนี่ยอย่าเอาไปลง มันไม่เกี่ยวกับดีไม่เกี่ยวกับคดีนะ มึงเอาของลุงมาลงเลย อะไรที่เป็นข้อพิรุธเอามาลงเลย นะแต่ ของพวกกูนี่มีเพียบเลยนะ ของคู่กรณีของลุงเนี่ยนะ ของคนที่ให้ร้ายลุงเนี่ยนะ เพียบเลยนะ เพียบยังไงทั้งจากสื่อหลักนะ ทั้งจากผู้สูญเสียเอง การให้ข่าวการเสนอข่าวนะไอสัตว์ มึงเอามาลงเลยของลุงเนี่ยมีอะไรบ้างมึงเอามาลงเลย กูเห็นเนี่ยไม่กี่ครั้งหรอกนะ ที่หลักๆใหญ่ๆก็คือตอนขึ้นเขาครั้งเดียวแค่นั้นแหละนะ หลังจากนั้นน่ะนะ นักข่าวน่ะมันถาม นะ ถามไม่ซ้ำคำเดิมถามวกไปวนมาคนถามก็ถามวกไปวนมาอยู่แล้วนะ คนเราน่ะมันตอบไม่เหมือนกันหรอกนะจะตอบให้เหมือนกันเป๊ะๆมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ มันคนละสถานที่กัน คนละห้วงเวลากันนะ มาถามกูกูก็ตอบไม่ได้เหมือนกันแหละนะถ้ามาถามกูเนี่ยเหตุการณ์เดิมนั่นแหละนะ กูก็ จะ เหมือนอย่างนี้ใช่ไหมครับ เหมือนอย่างนี้นะผมจะอธิบายให้ฟังนะ การโดนซักบ่อยๆเนี่ยการโดนตั้งคำถามบ่อยๆเนี่ยนะ ในเหตุการณ์ เดียวเนี่ย นะ ครั้งแรกเราอาจจะตอบสั้นๆนะ ครั้งต่อไปเนี่ย เราก็เข้าใจอย่างผมเนี่ยเข้าใจว่า ก็ ขอตัวแป๊บหนึ่งนะครับ เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง <coughs> เสียงไม่โอเคก็บอกนะครับ เข้าใจไหมมงลงเหว นะ ไอ้ปากดำฟันห่างด้วย ด่าตัวเองนี่แหละ <laughs> มโนไปมึงนะ พวกมึงอ่ะ <coughs> กล้าไหม ไม่ต้องนั่งพูดปากเปล่านะ เอาคลิปมาลงเลยถ้าพวกมึงจะสู้กับพวกกูนะ เอาคลิปมาลงเลย ทำแบบกูแนะนำให้นะ กูแนะนำพวกมึงให้นะ ทำแบบคุณหนุ่ยเน็ตผมเต็มเลย นะครับ <coughs> เน็ตผมเต็มเลย เน็ตผมเต็มเลยนะสัญญาณดีสัญญาณเน็ตผมเนี่ยเต็มเลยไม่เป็นไร <coughs> สะดุ้งเลยเหรอไอสัตว์นะ <coughs> สะดุ้งเลยเหรอ ทำให้ได้ทำแบบคุณหนุ่ยนะ หนุ่ยย่า พากินเที่ยว มึงทำแบบนั้น ถ้ามึงอยากจะสำแพมนะ มึงเอาคลิปต่างๆอ่ะ ไปยืนยันกับ FC มึง ไม่ใช่มึงมานั่งพูดข้างบ่อปลาคาร์ฟแล้วก็หัวเราะแฮกๆๆแบบนั้นไอสัตว์นะ ทำอะไรให้มันมีหลักฐานพยานยืนยันโดยเฉพาะคลิปต่างๆนะ จะคุยอะไรเนี่ยนะมึงเอามาลงมึงเอามาโชว์ตอนนั้นเลยนะ ที่กูไม่โชว์เพราะว่าอะไร นะ กูเนี่ยมีมือถือเครื่องเดียว <laughs> ถ้ากูมีมือถือ2เครื่อง3เครื่องเหรอมึง กูจะโชว์คุณหนุ่ยเลย นะ ไอ้ต่างๆเนี่ยนะ กูทำตามกูทำคอนเทนต์กูขึ้นไลฟ์สดตามยถากรรมของกู นะ กูก็พูดนะแบบนี้ของกู <coughs> เพราะว่ากูไม่ได้ทำเป็นอาชีพ กูทำเพราะว่าความอัดอั้นตันใจของกูแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะ มีมือถือเครื่องเดียวแค่นี้พอจบ ไลฟ์สดได้ก็ไลฟ์สดไปแค่นั้นเองนะ แต่เน็ตเต็มเลย หมุนได้ยังไง <laughs> เข้าใจไหม <coughs> อย่า ใจเย็นสิ มึงนะ เอาให้สุดนะ อยากจะทำนะเอาให้สุดนะมึงอย่ากลับคำอีกนะ กูจะชี้หน้ามึงเลยนะ ถ้า วันไหนที่ ลุงกูบริสุทธิ์แล้วเนี่ย มึงอย่าหันมาอีกนะกูจะไปถีบหน้ามึง ถึงบ้านเลยนะพี่บอกให้นะ เพราะว่าถึงวันนั้นกูก็ตั้งตัวได้ละท่องเที่ยวทั่วไทยแล้วเดี๋ยวกูจะไปถีบหน้ามึงถึงบ้านเลย ไอ้คนตอแหลไอ้คนสวะแบบนี้นะ <coughs> ไอ้สัตว์นี่นะ อ๋อยกประเด็นขึ้นมาเลยเหรอ ถ้าไม่มีหลักฐานไม่มีพยานตำรวจก็ส่งฟ้องไม่ได้อย่างนี้เหรอ กูก็เห็นหลายคดีนี่ เอาเข้าไป ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร นะ มึง ยิงไปเลยกูมึนนะ วันนี้ว่างทั้งวันกูบอกให้ ไม่ได้ซีเรียสด้วยพี่เจโอผมไม่ได้ซีเรียสเลยจะยิงก็ยิงไปหมุนก็หมุนไปนะ เพราะว่าเน็ตผมเต็มเลยผมก็ไปเสียค่าเน็ตมา1,000 กว่าบาท <laughs> เสียมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว <laughs> เน็ตผมเสีย 1,200เลยนะต่อเดือนเนี่ย มึงไปบอกลูกพี่มึงเป็น เอาคลิปอะไรมาฟังแล้วก็ยืนยันมาวิเคราะห์ตอนนั้นเลย แบบหนุ่ยเขาทำน่ะ ไปแนะนำมันเลยนะ ไปแนะนำไอ้มงลงเหวกับ ไอ้ปากดำฟันห่างเลยนะ ไปแนะนำมันนะ เอามายันกัน ว่าใครเจ๋งจริงนะ ไปหามา อย่าเอาของคนอื่นนะ อย่าเอาของพวกกูไปยัน อย่าเอาของพวกกูไปลงนะ ช่องต่างๆ อย่างของปู่มุนีนะ ของ เจ้าปู่อย่างนี้ใช่ไหมอย่างของพี่ธนันอะไรเนี่ย คลิปต่างๆเหล่านี้เนี่ย ของ YouTube เนี่ย อย่าเอาไปลง มึงเข้าใจไหม <coughs> มึงต้องเอา <coughs> ของ คนที่มึงบอกว่าเป็นคนไม่ดีเป็นคนชั่วเนี่ยเป็นฆาตกรเนี่ยนะ เอาไปลง นะเอาไปลงเลย มึงไปหามาลงนะ ไอ้เน <laughs> ไปนะ เอาของลุงนะเอาคลิปของลุงของป้านะเอามาลงเลยนะ มึงมีหรือเปล่า เอาเจ๋งๆด้วยนะ กูขอบอกนะ ของพวกกูนี่เจ๋งทุกคลิปเลย <laughs> ของมาดามที่เอามาลงนี่เจ๋งทุกคลิปเลยว่ะมันเป็นยังไงวะ นี่ของลุงเนี่ยนะเจ๋งทุกคลิปเลยว่ะ หลุดทุกคลิปว่ะเป็นยังไงมึง ไหวไหม ไหวไหมไอ้เน นะไอ้เนไอ้พวกเนเนเนี่ยนะ1 2 3 4 5เนี่ยไอ้เน <coughs> พี่วีวีสวัสดีครับ <coughs> กินน้ำแข็งแล้วสำลักน้ำแข็ง <coughs>